ขอดูมือหน่อยครับ อ้าว yeah yeah Yo ที่ไหน ที่สงสัยที่ทักทายที่ไหน ที่ไหน ที่นี่อ้อที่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 ผมใส่เสื้อแดงไม่ได้แปลว่าผมจะแรงที่ผมรักแมนยูแต่ใจก็อยู่ที่หงส์แดงที่คุณชอบฮิปฮอปเคป๊อปบิ๊กแบง oh yeah I know you like like that ก็ที่แค่สงสัยไม่ได้แปลว่าใส่ที่ผม miss call ไปไม่ได้ต้องการให้โทรไปที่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 
แค่อยากให้เธอที่รักแต่เธอไม่ต้องมารักผิดไหมที่ใจมันคิดถึงเธอเธอเธอไม่คิดแค่อยากให้เธอได้รู้ I wanna love you แต่แล้วหัวใจก็ยังไม่ฟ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 ัง
Yeah, yeah. Oh, yeah. Put your hands up. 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 Yeah, yeah. Listen. ใจก็มีดวงเดียวไม่ว่าเป็นของใครฉันก็ยังงงว่าให้เธอไปเมื่อไหร ทำไมอยู่ๆก็รักเธอ ใจมันลอยไปเองโดยไม่มีพิธีเธอคงไม่ต้องการช่วยห้ามฉันที มันยังไม่อยู่ก็เพราะรัก
เธอใจ
ไม่บอกแต่ฉันก็เริ่มสั่นอ่ะ
คิดถึงแค่ไกลๆไม่ต้องรู้แค่คิดในใจ
อ๋ออ๋อ yeah
คิดถึง
ข้างหลังว่าไงครับ ช่วยกันมา
แค่อยากให้เธอที่รักแต่เธอไม่ต้องมารักผิดไหมที่ใจยังคิดถึงเธอเธอเธอไม่คิดแค่อยากให้เธอได้รู้ I wanna love you ห้ามแล้วหัวใจก็ยังไม่ฟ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 ัง
โอ้ มืออยู่ไหน ขอบคุณครับ Yo, yeah. Get closer.
What I really wanna do.
Finally.
All the thing I do is just for you.
All ladies.
But I would never looking down.
Yeah.
See now is what I really matter.
Say ayo. Ayo. Eh, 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 eh. Oh, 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 oh. Yeah. สุดท้ายมาเต้นด้วยกันนะครับ มานิกมาเต้นด้วยกัน
โอเค
อ้าว
แค่อยากให้เธอที่รักแต่เธอไม่ต้องมารักผิดไหมที่ใจยังคิดถึงเธอเธอเธอไม่คิดแค่อยากให้เธอได้รู้ I wanna love you หากแล้วหัวใจก็ยังไม่ฟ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 ัง
โอ้ โอ้ ไม่คิด
แค่อยากให้เธอได้รู้ I wanna love you หากแล้วหัวใจก็ยังไม่ฟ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 ัง
เชื่อ ลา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 โอ้ว้าวโอ้เย่ ขอบคุณครับ โอ้โห
คอแห้งเลยทีเดียว อยากเต้นแข่งเหมือนกัน
ก่อนอื่นนะฮะมาสวัสดีกันก่อนดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอานะภาษาอังกฤษด้วยเพราะเรายังมี Yarashi from Korea and she name is Sora เป็น international ไงพี่
แปลว่าอะไร
คืออันนี้คือเพื่อนหนูนะคะมาจากเกาหลีค่ะ
อ๋อเกาหลี
She's Sora นะคะ
เกาหลีนี่รู้จักรู้จัก Do you know Haley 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 Do you know
โอ้ย
Amy Amy
โอ้ย
Haley I really like เออ
เขาชอบมีคำ
จะบอกว่าวงไอมี่อ่ะเขามีสมาชิกเกาหลีชื่อเฮลี่แค่นั้นแหละ
นั่นน่ะ
เขาไม่รู้จัก
ก็ติดใจเขาปะที่เราไปเต้นกับเขามาเขาที่แล้วไง
โอ้ยพี่ไม่ได้เต้นตอนนั้นพี่เต้นกับเอ่อเต้นกับเอ่อมิคัง
เต้น อุ้ย
ทำไม
เขาชอบมีคังมากเลยอ่ะ
จะเปลี่ยนเพศแล้วเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
แหม
ไม่ใช่
ชอบผู้ชายดีๆไม่ชอบ
เขาบอกว่าเขาชอบน่ารักดีมีคังน่ารักอย่างเงี้ย
ครับผมอ่ะนอกเรื่องไปเยอะละนะฮะก็รู้สึกยินดีมากที่วันนี้นะครับ เป็น Miniconcert ครั้งที่เท่าไหร่แล้วของเรา
หนึ่งสองสามสาม
มีสามครั้งเองไม่ต้องนับหรอก
ก็สามไง
ฮะแล้วคราวนี้มีธีมชื่อว่า Matter of Love นะครับผมอ่าเพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันวาเลนไทน์แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มีใครไม่มีคู่บ้างครับผม
เอ้ย
มีใครครับ
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเขายกมือเขาบอกว่าไม่มีคู่
ผมว่าดูจากเอ่อที่คนที่ยกแล้วก็อืม
เฮ้ย
แรงนะผมว่าแรงผมไม่ได้พูดเลยเลย ผมจะบอกว่าดูจากคนที่ยกแล้วเนี่ย ผมว่าผู้ชายนี่ตามไม่ถึงมากๆ
เฮ้ยจริงเหรอ โอ้ย
จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วคนที่ยกนี่โอ้โหแบบอืม
จริงเหรอ
สุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอดครับผม
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
แล้ววันนี้เราก็เตรียมความสนุกมามากมาย
ถูกค่ะอ่ะถูกต้องค่ะ
ครับผม ตะกี้มีเพลงช้าเพลงเร็วไปแล้วตะกี้เราซ้อมเต้นมานะฮะเราซ้อมเต้นมา
ดูมีไม่ได้เลย <laughs> ดูนี่เห็นวิธีแรปอย่างเดียวป่ะพี่เชิญเชิญเชิญ
ตะกี้ถ้าเกิดใครถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะครับก็เดี๋ยวเราให้เราให้เราสองคนดูด้วยนะฮะโอเคไหมครับ
จะเห็นความแตก ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวต่อไปก็
ใช่ใครครองล่ะต้องเป็นผู้หญิงสิใช่ไหม
ครับผมต่อไปเป็นเพลงพี่ก่อน
อ้าวเหรอ
ใช่ ลงไป มั่ว
ก็คงบอกว่า lady first ไง
ผมอุตส่าห์บอกว่านุกนิกคอนเสิร์ตครั้งที่สองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนุกนิกมีมีอาการเบลอๆนะครับเวลาอยู่บนเวทีนะครับปกติเขาจะพูดเก่งใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาบนเวทีเขาแบบ อาจจะคิดไม่ทันบอกว่าบอกว่าวันนี้อย่าเบลอแหมอันนี้ก็จำเพลงผิดลงไปก่อนไป
โอ้
โดยหนึ่ง
ย
ไปไปให้พี่ร้องก่อน
ไล่อ่ะ แรง